พชร์อานนท์สงสารมดดำคชาภา ฟาดเจ็บจี๊ดถึงบุคคลหนึ่ง ลั่นกูทนมานานละ ดูเหมือนเรื่องราวประเด็นร้อนระหว่างแพรรี่ไพรวัลย์กับลีน่าจังฟาดกันไปมาอย่างดุเดือดแบบไม่มีใครยอมใครจะไม่จบลงง่ายๆซะแล้วค่ะกับเรื่องราวของลีน่าจังที่ไปกระชากวิกผมแพรรี่ซึ่งทางด้านลีน่าจังก็ไม่ยอมให้ถูกด่าอยู่ฝ่ายเดียวออกมาฟาดกลับแพรรี่แบบเจ็บจี๊ดไม่แพ้กันจากนั้นไม่นานค่ะมดดำคชาภาได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ลีน่าจังกระชากวิกแพรรี่โดยได้บอกว่าตัวเองก็ยังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่สมควรทำพร้อมยืนยันไม่ได้เป็นการจัดฉากและเมื่อช่วงวันที่ 10 เมษายนลีน่าจังได้แจ้งความแพรรี่ไพรวัลย์ในข้อหาหมิ่นประมาทและล่าสุดค่ะเมื่อวันที่ 10 เมษายน 2566 ผู้กำกับมือทองอย่างพชร์อานนท์ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์สงสารมดดำพร้อมฟาดเดือดถึงบุคคลหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ระบุว่าหมายถึงใครโดยมีข้อความระบุไว้ว่าสงสารคุณมดดำอย่าไปว่าเขาเขาเป็นคนใจกว้างใครด่าใครแช่งยังไงก็ไม่โกรธเห็นขยันเอามาออกรายการจังระวังคนเขาจะว่าเอามาออกเพื่อสร้างกระแสนะน้องนะพี่รู้น้องไม่คิดอะไรชอบมีมิตรเป็นสมุนมิตรสหายอย่าเข้าใจผิดขยันเอามาออกจริงๆออกทุกครั้งเป็นเรื่องทุกครั้งไหนบอกกับพี่ไม่เอามาแล้วไงสงสารมดดำจังอ้อหนังกูดึงวิกหน้ากูดึงก่อนมึงมา2 เดือนแล้วแล้วเขาก็อนุญาตไม่ต้องมาช่วยกูโปรโมทหนังหลายครั้งแล้วสารแนเอากูไปด่าด่าหนังกูแล้วบอกว่าช่วยโปรโมทหนังกูไม่ได้ขอร้องเสือกมากเก็บแรงไว้กินข้าวตอนแก่เธอสงสารจริงๆคิดเองเออเองว่าตัวเองด่าใครแล้วดังว่างๆก็นั่งด่าตัวเองไปจะได้ดังคนเดียวคนอื่นเขาจะได้ไม่เดือดร้อนไม่ต้องมายุ่งเรื่องของกูไม่ได้พูดว่ามดดำนะเผอิญมันเข้าเรื่องพอดีพลอยเชอร์มานเคยพูดไว้ว่าอะไรลองไปหาฟังดูนะกูทนมานานละด่ากูตลอดเห็นกูเงียบไม่ใช่ว่ากูกลัวมึงนะกูไม่ให้ค่ามึงมากกว่ากูงงใจทำไมถึงชอบไปให้ค่ากันเหลือเกินฟ้องมากูฟ้องกลับแค่ยกมือไหว้ขอโทษไม่ทำให้กูใจอ่อนหรอก อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ